ว่างั้นนะ แล้วก็ จริงๆไอ้ worst case scenario ที่พูดถึงเนี่ยผมว่าทางญี่ปุ่นเองเขาก็คิดนะไม่ใช่ไม่คิดเขาก็จะดูจากประวัติศาสตร์ของเขาแล้วบอกว่าถ้าลักษณะของการเกิดมันต้องมาได้เท่านี้แหละตามที่ประวัติศาสตร์ที่มีคือเขาเก็บข้อมูลประมาณ1,000 ปี นะครับสามารถที่จะย้อนไปหลังไปได้เยอะมากๆนะครับก็มันก็ไม่เคยเกิดจริงๆแล้ว ถ้ามันเกิดล่ะ นี่ก็น่าสนใจนะฮะหรืออย่างแผ่นดินไหวในประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีหลักฐานหรือว่ามีการเก็บข้อมูลว่าไม่เกิน6 ริกเตอร์กว่าๆแล้ววันดีคืนดีจ้าเอ๋8ทำไงฮะท่านผอ.มนตรี อย่างนี้ทำไงดีฮะ ก็ <laughs> เก็บอย่างเดียวนะครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ที่ฟลอร์มีคำถามไหมครับเชิญเลยนะฮะถามอะไรแต่ยกเว้นว่าหวยงวดนี้ออกอะไรท่านไม่รู้ เชิญฮะ ในระหว่างที่รอคำถามนะครับก็ บางประเทศเนี่ยเขาจะมีลักษณะของสีอะไรต่างๆที่แตกต่างกันอันนี้มันค่อนข้างที่ จะ หลากหลายนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันบ้านเราเองก็มีสีแล้วนะครับ ไม่ใช่แบ่งว่าเล่นกีฬาสีนะคนละเรื่องกันนะฮะแต่หมายถึงเรื่องของการเตือนภัยนะครับอย่าง ที่ผ่านมานั้นท่านนาวัยสองท่าน ท่านก็บอกว่าโอ้มีสีอะไรนะครับสีเหลือง สีส้มสีแดง นะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับถ้าเกิดเราไปเผยแพร่สู่ประชาชนได้ผมว่า ต่อไปเนี่ย คุณแซคอาจจะไม่ต้องมาพูดอะไรเยอะแล้วบอกปุ๊บขึ้นปั๊บ สีแดงทุกคนรู้ใช่ไหมฮะไปเลยเพนเลยนะคือบางประเทศนี่เขาไม่มีเวลาที่จะมาบอกว่า ขอให้ประชาชนได้อพยพไปอยู่ที่สูงนะฮะพูด6เที่ยวเพราะว่าเป็นคนละภาษากัน เนี่ยแต่ว่าเขาเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บเขาจะต้องไปทันทีนะนั่นก็คืออย่างประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมันใกล้มากหรือที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ใกล้มากเวลาเกิดสึนามิไม่ใช่เวลาแค่ 6-7 นาทีกว่าจะคิดจะคำนวณอะไรต่างๆนะครับ
คือผมไม่ทราบว่าเวลาเตือนแต่ละอย่างของแต่ละหน่วยงานเนี่ยเราใช้บนสีสันหรือว่าขนาดเท่าเหมือนกันไหมฮะอยู่บนมาตรฐานเดียวกันไหมครับ
คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติแล้วนะครับใน4มาตรฐานของการเตือนภัยของในทุกๆหน่วยงานนะครับว่าให้ใช้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมดก็คือเขียวเหลืองส้มแดง แต่ในแต่ละเขียวเหลืองส้มแดงในแต่ละหน่วยงานก็มีความหมายของหน่วยงานนั้นนะครับแต่หน่วยงานกลางเช่นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ดีที่จะต้องลงไปช่วยก็เขียวเหลืองส้มแดงเหมือนกันแดงเนี่ยสูงที่สุดนะครับส้มนี่ก็คือว่า ใกล้วิบัตินะครับเหลืองก็คือว่าเสี่ยงเขียวก็คือปลอดภัยได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับใน4สีมาตรฐานนี้ครับ
และสำหรับประชาชนถ้าเห็นแต่ละสีนี่ก็คือว่า ต้อง
ก็อย่างที่ว่า ก็อย่างที่ว่านะครับว่าแดงเนี่ยก็ หาที่
อืม
เรียกว่าหาที่ปลอดภัยอยู่ได้เลยนะครับถ้าเผื่อส้มนี่ก็หมายความว่าท่านมีความเสี่ยงแล้วเพราะฉะนั้นท่านก็เตรียมพร้อมที่จะเผชิญเหตุที่ว่านัดญาติพี่น้องเตรียมอุปกรณ์นะครับเหลืองนี่ก็คือว่าโอเคตอนนี้เนี่ยเริ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเริ่มเตรียมตัวเตรียมพร้อมก็เท่านั้นเองแต่ว่ายังไม่มีผลกระทบต่อท่านไม่ว่าทุกหน่วยงานนะครับกรมอุตุเองก็มีเขียวเหลืองส้มแดงท่านก็มีมาตรฐานของท่านแดงก็คือวิกฤตนั่นเองนะครับกรมป้องกันก็มีเขียวเหลืองส้มแดงใช่ไหมฮะ
ก็ ครบถ้วนนะฮะทางฟลอร์มีอะไรอีกไหมครับสำหรับคำถามผม เปิดโอกาสให้ถาม ถ้าไม่ถามผมปิดนะ ท่านผอ.ประวิตรจะตอบหน่อยไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำ nowcast นะครับ เรื่องของเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอะไรต่างๆนะครับคงต้องรบกวนนิดนึงนะเพราะว่ายังไงท่านก็เป็นวิทยากรเมื่อเช้านี้แล้วเนี่ยตอนบ่ายเราก็ต้องใช้ต่อไปนะเพราะว่ารับของไปแล้วฮะ ยังไม่ให้ไปไหนนะฮะเชิญ
ครับเรื่องเปอร์เซ็นต์ของ ฝนตกนี่ก็หรือแม้ศัพท์พยากรณ์อากาศ ก็เป็นปัญหาซึ่ง เจอกันมาตั้งแต่ต้นนะฮะเหมือนที่กล่าวมาแล้วครับเราก็ มีคนขอร้องให้เปลี่ยน ก็อย่างที่เล่าเมื่อสักครู่มีการเปลี่ยนพอเปลี่ยนแล้วเคยคนที่ไม่เข้าใจ 20% พอเปลี่ยนเสร็จกลายเป็นคนไม่เข้าใจอีก 20% เพิ่มเป็น 40% เราคิดว่าการเปลี่ยนอันนั้นน่ะ มันจะทำให้คนไม่เข้าใจมากขึ้นแล้วคิดว่า ควรจะแก้ไขให้มัน ไปศึกษาเพิ่มเติมดีกว่าคือให้ความรู้ว่าอันนี้เราหมายความถึงอะไรนะครับ ตอนนี้มาถึงอย่างที่คุณธนิวัฒน์ว่ามาสักครู่นะครับว่าจะให้เปลี่ยนเป็น 20% ของพื้นที่นะฮะ เป็นโอกาสเกิดโอกาสตก 20% อันนี้ก็ถกเถียงกันมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าแล้วถ้ามันตกแสดงว่า 100% ใช่ไหม อันนี้ส่วนหนึ่งแต่โดยปัจจุบันนี้ไม่เหมือนท่านนาวาเอกสองที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับโดยเทคโนโลยีที่ปัจจุบันนี้ มันมีผลผลิตมาจากตัวคอมพิวเตอร์ออกมาทั้งพื้นที่ที่มีฝนตก นะเป็นพื้นที่เลยว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครในซีกไหนจะมีฝนตกในจากคอมพิวเตอร์ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือ เปอร์เซ็นต์ที่จะตกอ่ะ มันอยู่ตรงไหนกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ในใจกลางเมือง 60% อยู่ชานเมือง 20% ทางเหนือ 10% มันจะมีอย่างนี้อยู่ด้วย สองอันประกอบกัน นะครับแต่มันจะเสนอ ต่อไปเราจะเสนอผ่านสื่อมากกว่าที่จะเป็นคำพูดดูแล้วมันจะเข้าใจง่ายกว่าที่เป็นคำพูดออกไป ยิ่งพูดเท่าไหร่ผมว่ายิ่งเปลี่ยนคำพูดเท่าไหร่มันจะทำให้คนสับสนกับ ความหมายที่เราต้องการสื่อให้ประชาชนทราบมากกว่านะครับกลัวว่าจะสับสนเพราะฉะนั้นเราจะมีคำพูดประกอบกับลักษณะของภาพไปด้วยผมคิดว่าน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า แล้วโดยข้อเท็จจริงเราต้องเข้าใจว่าในหลายๆประเทศอยู่ในเขตร้อนเขตร้อนคือไม่ว่าตั้งแต่25องศาเหนือไปถึง25องศาใต้เหมือนกันทุกประเทศนะใช้คำพยากรณ์อากาศเหมือนกันทุกประเทศนะมันเป็น isolate widely scatter scatter almost widespread มันจะเหมือนกันหมดทุกประเทศนะเป็นออกเป็นเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เพราะว่าลักษณะฝนที่ตกมันเป็นอย่างที่ภูเวียงได้กล่าวตอนต้นรายการนะว่า ฝั่งบางนาตกฝั่งพระโขนงไม่ตกอีกฝั่งถนนนึงตกอีกฝั่งนึงไม่ตกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราเคยสัมมนากับสื่อว่าช่วยบรรยายศัพท์นี้ให้หน่อยได้ไหมว่าข้อเท็จจริงฝนที่ตกเนี่ยเขตบางรักตกข้างๆเขตบางรักไม่ตก เราไปตกอีกทีนู่นดอนเมือง ไอ้จุดหนึ่งบางนาอย่างนี้จะใช้คำพยากรณ์ว่าอะไร ถ้าเราจะแม่นจริงๆว่าจะมีตก ดอนเมืองบางนาแล้วก็บางรัก คำพยากรณ์จะพูดว่าอย่างไร ก็ให้คำจำกัดความเราไม่ได้บอกนี่ไงคือปัญหาของเรา ถ้าเราไม่มีภาพประกอบไปด้วยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาท่านเปิดเรดาร์ดูท่านจะเห็นเลยว่าชัดเจนเลยว่าในภาพเรดาร์ฝนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นจุดๆเล็กๆ แล้วก็หลายประเทศก็เป็นอย่างที่กล่าวนะออสเตรเลียที่ว่าเราจะเป็นแม่แบบที่ว่าจะไป เอาเป็นแม่แบบของเราก็เหมือนกันนะมีปัญหาเหมือนกันการพยากรณ์ในเขตร้อนของไอ้ซีกบนนะฮะซีกของดาร์วินเขาก็เจอปัญหาแบบเดียวกับเราเหมือนกันกลุ่มฝนเบ้อเร่อเลยกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ดาร์วินสั่งสูบน้ำสั่งอพยพนะปรากฏมาไม่ถึง5 นาที ไอ้ฟ้าคะนองชุดใหญ่ตัวนั้นนะสลายตัวไปก่อนที่จะเข้ามาถึง นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆที่นี่ถึงว่าตกแล้วยังบอกไม่ได้เลยว่าจะถึงฝั่งหรือไม่ถึงฝั่งนะฮะ ไม่รู้ได้ตอบตรงคำถามบ้างหรือเปล่าเมื่อกี้ผมฟัง ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเปิดไม่ได้ยินนะมันนั่งคุยกับน้องข้างอยู่ <laughs> ไม่รู้ท่านถามอะไรผม
จำคำถามไม่ได้อีกแล้วพี่ประวิตร ท่านรองมีอะไรเสริมนิดหนึ่งครับท่าน
พอดีประวิตรไม่ได้ฟังผมฟังอยู่พอดี <laughs> คืออย่างนี้ครับ คือตอนนี้พยายามปรับรูปแบบของ คำพูดที่ใช้ในการพยากรณ์ แล้วก็พยายามปรับวิธีการให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นสื่อหรืองานต่างๆให้ถี่ขึ้น นะครับ อย่างที่บอกว่า พื้นที่กรุงเทพมหานคร 20% เนี่ย หรือ 40% เนี่ย ก็พยายามทำความเข้าใจกับสื่อว่าในคำพยากรณ์อากาศของกรมอุตุในเรื่องฝนเนี่ย มันจะมีความหมายเป็น2แบบนะ คือมีพื้นปริมาณ กับการกระจาย ปริมาณก็ได้แก่คำที่บอกว่า ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางถ้ามีฝนหนักก็คือ 35.1 มิลลิเมตรขึ้นไปถึง 90 ถ้าฝนหนักมากคือ 90.1 ไปอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในคำพยากรณ์อากาศซึ่งผมว่าทางสื่อเข้าใจอีกส่วนหนึ่งที่เราพูดคำว่า 20% น่ะ ก็หมายถึง เป็นแห่งๆหรือว่ากระจายก็ 40-60% เราจะให้เพราะนั้นในคำพยากรณ์เราจะมี2ส่วนคือปริมาณกับพื้นที่ ตกพื้นที่คราวนี้สิ่งหนึ่งที่ท่านอธิบดีเพิ่งมอบหมายมาบอกว่าไอ้ 40% หรือ 60% น่ะในกรุงเทพมหานครมันอยู่ตรงไหนล่ะ เอาพื้นที่กรุงเทพมหานคร100ตกตรงนี้10ตรงนี้10ตรงนี้10แล้วรวมเป็น40อย่างนี้เหรอ ที่มอบหมายให้พยากรณ์เพิ่มลงไปก็บอกว่าใน 60% ของพื้นที่เนี่ยนะครับหรือกระจายเนี่ยส่วนมากแล้วอยู่ซีกไหน ซีกบนตอนบนของกรุงเทพมหานครหรือว่าซีกล่างตอนนี้เราเพิ่มลงไปอีกแล้ว คือเจาะลึกลงไปอีกนิดนึง นั่นคือสิ่งที่พยากรณ์อากาศทำอยู่นะครับเพิ่มไปคราวนี้สิ่งที่อยากจะเรียนให้ผู้ใช้ข้อมูลของเราเนี่ยถ้าท่านได้ข้อมูลตรงนี้เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะทำเราจะกำลังจะทำ nowcast ซึ่งได้เคยทำไปแล้วประสบความสำเร็จ ที่กรุงเทพมหานครในวันเลือกตั้ง ที่ผู้ว่ากทบที่ผ่านมาที่3มีนาคมที่ผ่านมา สิ่งที่ได้มอบหมายให้พยากรณ์ทำก็คือ รายงานสภาวะฝนตกในกรุงเทพมหานครตลอดเวลา เมื่อมีกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้ามานะครับเราจะใช้เรดาร์ ของเราที่เรามีอยู่รวมทั้งเรดาร์ของกทมด้วยเพราะเราดูจากภาพเรดาร์เนี่ยเราแปลความหมายได้ว่าฝนจะตกตรงไหนอย่างไรและจะเคลื่อนตัวไปที่ไหน จะสิ้นสุดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะรู้เพราะฉะนั้นในวันที่3มีนาคมที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จ วันนั้นจะเห็นว่า ในวันนั้นนะเขาบอกอุตุ พยากรณ์ได้แม่นยำมากก็ทำไมจะไม่แม่นยำก็เราดูอยู่ทุกชั่วโมง พอดูแล้วเราก็บอกดูแล้วเราก็บอกเพราะว่าสิ่งสื่อช่องทางที่เราใช้คือสวพ91หรือว่า ร่วมด้วยช่วยกันจสร้อยอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นจุดหนึ่งซึ่งผมเข้าใจว่ามีทีวีช่องไหนผมจำไม่ได้ก็ใช้เทคนิคตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นเทคนิคของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ใช้ในเรื่องของที่มีท่านพูดถึง nowcast คือพยากรณ์ระยะสั้น เราจะใช้เรดาร์เราเป็นตัวบอกทุกชั่วโมงทุกเวลาที่มันเกิดขึ้นนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่เสริมกันนะครับขอบคุณครับ
ชัดเจนนะครับ ขอไฟด้านหน้านิดนึงนะผมอ่านหนังสือไม่เห็นนะ <laughs> มองไม่ได้ ครับ ก็ สำหรับภัยธรรมชาติทุกวันนี้มีอะไรต่างๆแปลกมากมายรวมทั้งมี แนวโน้มความรุนแรงมากขึ้น ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นแล้วก็มาเคาะประตูบ้านท่าน ใกล้ชิดขึ้นนะครับฝากสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อภัยมาชาวประชา พากันหวาด มันเก็บกวาดชีวินสินทรัพย์เกลี้ยง อาละวาดกวาดล้างอย่างพร้อมเพรียง ไม่ลำเอียงต่างประสบ พบภัยผ่าน ระบบเตือนภัยดีมีอยู่แล้ว ขอเพื่อนแก้วใช้งานให้สุขี มีคำเตือนคำแนะนำช่วยทำตามที เพื่อชีวีสดใสปลอดภัยเอ่ยขอกราบขอบพระคุณครับ